หกเส้นเครื่องถือเลย
ปูนเต็มเรือนะครับบัดนี้ สกางปลาหางแดง โอ้ ปลายังตัวนี้
ปลาตะเพียน
เออ
ใส่นี่ก็คือ
ปลาตะเพียนใหญ่ ปลาโบราณครับใหญ่แห้ง มองหกเซนงาม ขาวนะครับ อ่า
ตัวนี้ห้าสิบตาครับมองใหม่ห้าสิบตาตอนละสามร้อยหกสิบครับ ตอนตอนแต่ว่าตอนนี้สองสองตอนตอนละเจ็ดร้อยครับ คันสี่ตัวนี้
อืม
บ่ปองมองไม่ลูกบ่ไม่จะลูกไม่ปอง
ตัวนี้มีตีนครับตีนตีนตอนเดียวครับแต่ว่านอกนั้นผมปล่อยตีน
อืม
มองปิวครับ ไปอยู่ครับพ่อพี่
สวัสดีครับขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องกลับบ้านนาครับ เอาบรรยากาศเช้าๆมาฝากพี่ฝากน้องครับมื้อนี้ มาใส่หม่องครับใส่หม่องอำเภอสิรินธรจังหวัดอุบลราชธานีเขื่อนสิรินธรบ้านเฮานี่นะครับ มากับหมู่สองคนครับ ใส่หม่องหกเส้นหกเส้นครึ่งเจ็ดเส้นกับหม่องใหญ่นะครับ มาลุ้นมาเบิ่งกันครับว่าสิมานบ่
ปลาสกา
ปลาสกาง เอ้ย
ปลาสกาง
บ่ต้องห่วงเลยนะว่าขาดบ่ขาดเนาะ
สีอย่างเดียวครับ
อ่า ใส่กระสอบนี่วะ
บ่ฮะ
โอ้ปล่อยเด้อเนาะ
ครับ
โอ้ปลาสกางใหญ่ครับ ถือรุ่นเบ็ดได้ถึงรุ่น
เส้นเทิง
ไปครับ ปลาสกาง หกเซนครับมองตัวนี้ อ่า
โอ้ตัวนี้ปลาตายตัวไงครับ ต้องเหมือนหรือวะ อยู่ในกระสังเอาพี่
ตัวใหญ่เลยผมเอ้ยปลาหางแดงเขา
อืม
โอ้มันใหญ่ปานนี้เนาะ
มองเจ็ด
หกเซนบ่
หกเซนครึ่งครับ
อืมพุ่นน่ะ เข้าไปใส่หมองหมองหน่อยหั่น โอ้มันใหญ่ปานนี้ตัวนี่ปลาหางแดง
เที่ยวไปไทยบ่ทันได้เห็นถือหมอง มันมันมันลงปืนครับหมอง
ต้องหน้าฝนครับ
ไปไทยมาหน้านี้บ่ค่อย
มันจะบ่ถือ
โอ้ม่วนนะ ยามใดม่วนเลย โอ้ย ปลาหางแดงใหญ่ โอ้เอ้ยมึงตี เนื้อหลายแต่ได้เพิ่นนี่ โอ้มันตัวใหญ่มันซ้ำปลาสกางเลยตัวนี่ มานะครับ โอ้ย โหด เป็นไดสเต็ปใส่อ้อมแพครับแพแพปลานิล โอ้ต้นโพดครับบัดนี้
ปลากุหลามครับ
ครับโคราช ตัวสัมฝ่ามือเลยครับ ครับโคราช โอ้ย พอมาใส่คู่มือแล้ว
เนาะเลิกงานมา
อืม
ระหว่างจากงานมาใส่
อาชีพเสริมวะโอ้บ่เสริมแล้ว
มีงานก็มาใส่
เออ โอ้ วงลองแหลงเลยครับ
ถือเต็มหัวค่ำ
อืมเอาโคลาม
ขึ้นมา
มาใส่ได้ยังม่วงเผ็ด
ใส่สี่
สีม่วงแดงวะ
สี่โมง
โอ้
หาโมงนี่นะครับการสีมาหอดครับประมาณหาโมงนี่นะครับ
โอ้ยคันแสดงว่าเขามามาทันเด้อคันมาใส่เดี๋ยวมายามมันนะ
สามารถก็มาวังสี่โมงครึ่งครับ
อืม
พอ มืดไปเขาบอกเห็นใจ
อืม
เกรงใจเขาแต่ใส่ได้อยู่นะแต่เกรงใจเขา
เขา
ก็ระวังเนี่ย
อืมอืมอืม
ไก่สั่ง
โอ้ขาววงลองมาเลย
ปลาก็บ่ปลดเลยครับกาวกาวกาวมองอยู่
ถือเต็มมันเต็มโหด
โอ้ติดแล้วฮะ มัน ไปตั้งแต่ตีสี่ซ้ำนี้มันทันแล้วอยู่
หูอยู่ตั้งไปใส่
หูอยู่หาเจ้าตัว
โอ้
ผมบ่จัก ได้ลูกได้เมียอยู่นี้บ้านผมอยู่พู้นพี่
โอ้
หาช่องทางออกนะ ช่วงปิดหน้าปลาก็บ่ให้ใส่หมองคือกันครับ
อืม
ใส่ตอนสองตอนก็สิได้อยู่นะ หลายตอนก็บ่ได้
ปลาสะกางหลายแฮง
ใส่ให้ เขาเจ้าบ่ค่อยใส่กันครับปกติเต็มครับ
บ่เป็นหยัง
ถือว่าเทศกาลครับ
โอ้ <laughs> บ่มักสะกางพอ
เขาเขาบ่เอาครับ
อืม
การปลดครับขายยากครับ
โอ้
ก่อนปีใหม่ผมก็มาใส่อยู่ครับผู้เดียว สองตอนหม้องเก่าจนโอ้ยสิบกว่าโลมื้อมื้อแรกก็เจ็ดโลครึ่ง
อืมสองตอนเท่านั้น
ครับ จังว่าโอ้ยมันถือไปเจ๊ เป็นขาวขึ้นไปเลย
อืม
มองขาดเบิดไปแก
จังว่าโอ้ย จังว่าเขาใส่กันมามาเขาใส่ใส่ใส่กัน มันก็หลาล่ะครับมันก็บ่ค่อยถือกันนะ
อืม
เขาเลยเซากัน
โอ้ตัวตัวซื้อหมองใหม่เลยตัวนี้
แม่นครับ
อืม
ตอนนี้วัน
ตัวตัวนี้ห้าสิบตาครับมองใหม่ห้าสิบตาตอนละสามร้อยหกสิบครับตัวตัวตอนแต่ว่าตอนนี้สองสองตอนตอนละเจ็ดร้อยครับ
อืม
คันสี่ตัวนี้ครับ
อืม
บ่ปองมองไม่ลูกว่ะมีแต่ลูกไม่ปลอม
ตัวนี้มีตีนครับตีนตีนตอนเดียวครับแต่ว่านอกนั้นผมปล่อยตีน
อืม
มองปิวครับ
ตัวนี้หกเส้นซ้ำกันเบิดบ่
ครับหกเส้นเคิงครับ
อืมหกเส้นครึ่ง
หกเส้นเคิงแต่ตัวนี้ห้าสิบตาครับ ห้าสิบตาห้าสิบตาพอแห้งแล้วครับ
อืม
โอ้บวกมันกี่ดัน
ฮะ
หกบวกสิบเป็นจักเส้นนะหกสิบ
ตัวนี้สามเมตรกว่าครับ
ปลาโพลามครับใหญ่แฮง มองหกเส้นยังงามนะ
ลาม
ขาวๆเหรอครับ อ่า โพลามใหญ่ ขัดใส่ครับมื้อนี้ ตึกอยู่เขื่อนมีแต่รุ่นนี่แหล้วถึกเนาะขึ้นเบ้อ ตึกอยู่อั่น หายเขื่อน
เลิกอยู่ว่า
ฮะ
เลิกอยู่
มันมันหาน้ำลงติ หาน้ำมันลงสิ เดึกกันนะเนาะทางเดึก
หาหกเมตรมา
อยู่ไสครับ เลิกกว่า
ว่ามันถามอยู่เขื่อนพุ่น
เลิกกว่าอีกวะ
ครับเจ็ดว่าว่าหนึ่งกับเมตรกว่าล่ะครับเมตรหกสิบครับ
โอ้
เจ็ดว่าประมาณเจ็ดว่า
อืม ความเลิกอยู่นี่เนาะ
ครับเจ็ดว่า
อ่ะครับ
เจ็ดว่าประมาณเก้าเมตรสิบเมตร
ปลาสกางใหญ่ พุ่น
อันนี้หม้อเขาเจ้าบ่
มองผมสิครับ
ตัวนี้
ครับผมใส่สองสั้น
โอ้
สเต็ปสองสัน
ปกติเขาจะใส่อ้อมทักหน้าทักหลังผมอ้อมใส่สองสั้น
อืม
ลองเบิ่งครับเผื่อมันถูก
มีตัวงามเลยครับนี่ โอ้ ปลาสกาง อืม
มองมองแพงแต่ปลาถือ
อืม
โลละห้าสิบอยู่นั่นโอ้ฮะ
เย็นนี่บ่
ครับ
รวมบ่
ปลารวมห้าสิบบาท
ไปส่งเขาบ่
ครับ
อืมรับหนาวทาเด้อ
บ่
เอาไปส่งบ่
บ่บ่ครับเลาะขายนี่แหละครับ
โอ้ ไปเลาะขายไส
น้ำบาทนี่นะครับ
โอ้โทษโทษ
น้ำบาทนะตามพังแน่ครับ
เอาตัวนี้คืออยู่นอกกระสังบ่
นอน
มองหันบ่ขามาหันบ่
กูขี่เขาไม่ในวัดก็ใส่บางรักไป
เอาขี่เรือบ่
ขี่รถมอไซค์ที่ คนบ่ค่อยไปคือที่จะได้
อืม ยามไปนำม่วนไปนำแล้ว แนวสิ
เอาเบิดไปสี่เส้นคือมาใส่เนาะ
เออ
พวกเส้นบ่อยากใส่แล้วใส่ยากครับ
ตะกี้ผมใส่เจ็ดฮะเปลี่ยนลงมา ใส่เจ็ดเป็นปลาเหลือกใส่ฮะ
อืม
รุ่นนี้ซากหลอดฮะ
บ่ได้
บ่ได้ฮะ ต้องรุ่นฝ่ามือฮะ รุ่นนี้ก็บ่ค่อยได้ มาหกเส้นเครื่องถือได้เบิดตัวนี้ตัวใหญ่
เอาจุนปูนเต็มเรือนะครับบัดนี้ อ้าว สกางปลาหางแดง โอ้ ปลาอิหยังตัวนี้
ปลาตะเพียนฮะ
โอ้
ใส่ใส่นี่ก็คือฮะ
ปลาตะเพียนใหญ่ อ้าวตะเพียนเขื่อนเฮา ต้องห่วงครับเรื่องมาน ใส่หมอง
ปลากุลาม ที่ตำทั่ว
คักเนี่ย
สุดยอดเลยตัวนี้ฮะ
อ่า สดๆเลยครับวันนี้
ปลาถือเป็นยามเช้า
อืม ใส่งาม อืม อ้าวมานครับมาน โอ้ หกเซนครับ ปลานิลตัวหนึ่ง โอ้ปลาตะเพียนตัวหนึ่ง
ตัวนี้มันไปอ่ะมันไปไทยอีกบ่
นี่ครับ ฮะ ใส่ใส่
ไปสอยบ่
ใส่
เวลาฮะ
พูดละ อ้าวครับเสาร์นี้เฮา มันเนี่ยอยู่ครับ เรียบร้อยครับเขาเมื่อได้บัตรนี่
ผมยามมองก่อนครับ
ฮะ
ผมยามมองก่อน
โอ้
จะถือว่าถือนะมองไงครับ
โหมองใหญ่บ่บัด โอ้เหลืออีก ตอนหนึ่งครับ
ใส่ไปสามคืน
อืม เบิ่งสิมานบ่
ใช่ไปสามคืนนะ
ใส่ไปสามคืน
มันยามอยู่
ยามนะ
นี่ครับ
ถือมองมันถือ
อ่านสามสามโล
แต่ว่าเพิ่นว่ามักเที่ยวแถวนี้ครับ
โอ้โอ้ปลานิลใหญ่นี่ตัวหนึ่ง อ่าลุ้นมองใหญ่ครับบัด ตอนแรกนึกว่ามันเบิด โอ้มองดึกดำบรรพ์นี่ดีเลย
ในหล่อนครับ
อืมโอ
ยังอยู่ฮะ
้
ถ้าเห็น
โอ้มันมันนี่แม่
ก็ ยาก ไง
โอ้ อือตึกตึกอืม
มองใส่เถื่อน
มองในหลอนเลยโอ้มันแต่เคยเห็นเลย
คือมันก็หล่มที่มันใส่ มองไหล
บ่
มองไหลเป็นมองไหลก่อน
มันเหนียวอ่ะถือแล้วมันฝันเข้ากัน บ่หลุด
ถือให้เห็นถือให้เห็น ครับ
บ่ถือ
<laughs> พอดีใจว่าได้ขวด
โอเคครับครับ ฟังว่า เพิ่นเสด็จเมื่อยังหัวขามได้
อืม
เพิ่นว่าให้ข้ามไปหั้นเลย